สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การป้องกันการทุจริตในโรงเรียนจัตุรัสวิทยาคาร วันนี้กระผมเด็กชายสุจริตมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับหน่วยที่2เรื่องความละอายและการไม่ทนต่อการทุจริต ซึ่งมีหัวข้อดังนี้ 1. ความหมายการทุจริต 2. ความละอายต่อการทุจริต 3. การไม่ทนต่อการทุจริต และ 4. ตัวอย่างสถานการณ์ที่พบบ่อย ก่อนจะยกไม้ต่อให้เพื่อนพอเพียงเป็นผู้ดำเนินรายการต่อไปครับ ความหมายการทุจริต คือ การกระทำที่ไม่สุจริต ผิดกฎหมาย หรือขัดต่อจริยธรรม เช่น การโกง การติดสินบน การใช้อำนาจในทางที่ผิด ต่อไปเพื่อนพอเพียงจะมาเป็นผู้ให้ความรู้เรื่องความละอายต่อการทุจริตนะครับ
ขอบคุณสำหรับความรู้เกี่ยวกับความหมายการทุจริตจากเพื่อนสุจริตมากๆนะคะ ในส่วนของความละอายต่อการทุจริตคือ ความรู้สึกละอายใจหรือไม่สบายใจเมื่อต้องทำสิ่งผิดเช่น การลอกข้อสอบ การแอบขโมยของเล็กน้อยคดีทุจริตจัดซื้อรถและเรือ จบไปแล้วกับความละอายต่อการทุจริต ต่อไปจะเป็นในส่วนการไม่ทนต่อการทุจริต คือการไม่ยอมรับไม่สนับสนุน กล้าหยุดพฤติกรรมทุจริต และเราจะมีคำยึดปฏิบัติด้วยกัน 5 คำค่ะ คำแรกคือ จริยธรรม เราควรยึดมั่นในจริยธรรม และความถูกต้อง คำที่สองคือละอายความละอายการรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องทำผิด คำที่สามคือไม่ทน การไม่ทนต่อการทุจริต ช่วยให้สังคมดีขึ้น คำที่สี่คือกล้าหาญผู้ที่กล้าเปิดโปงการทุจริตถือเป็นผู้ที่กล้าหาญ และคำสุดท้าย ทุจริตการทุจริต คือพฤติกรรมที่ผิดกฎหมาย และผิดศีลธรรมจบไปแล้วกับการไม่ทนต่อการทุจริต ต่อไปเพื่อนโปร่งใสจะมาเป็นผู้ให้ความรู้เรื่องตัวอย่างการไม่ทนต่อการทุจริตนะคะ
ขอบคุณสำหรับความรู้เกี่ยวกับความละอายต่อการทุจริต และการไม่ทนต่อการทุจริตจากเพื่อนพอเพียงมากๆนะคะ ในส่วนของตัวอย่างการไม่ทนต่อการทุจริต นี้คือตัวอย่างการทุจริตที่เกิดขึ้นค่ะ คือ โกงข้อสอบ หากเราอยู่ในสถานการณ์นี้ควรทำ เราควรกล้าแสดงออกว่าการโกงข้อสอบเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และพยายามห้ามเพื่อนไม่ให้กระทำผิด หากสถานการณ์ร้ายแรง เราต้องแจ้งครูผู้สอนหรือผู้เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันการทุจริตเกิดขึ้น และเพื่อนๆเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆ กันหรือไม่ หากแค่เจอเพื่อนวางแผนลอกข้อสอบในคาบหนึ่ง เราเลือกที่จะไม่ร่วมมือ และไม่ส่งสัญญาณคำตอบให้เขา เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งผิด และจะทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมกับคนที่ตั้งใจอ่านหนังสือมาสอบ และนี่คือตัวอย่างสถานการณ์ที่พบบ่อยของการทุจริตในห้องเรียน เช่น เพื่อนชวนโกงข้อสอบลอกการบ้านส่งงานแทนกัน ซึ่งการกระทำเช่นนี้ หากมองว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็ก ไม่มีการห้ามหรือเตือน เพื่อนๆก็อาจทำให้จากที่ทำทุจริตเรื่องเล็กเรื่องเล็กไปสู่เรื่องที่ใหญ่ขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
ก็จบไปแล้วทั้ง 4 หัวข้อนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นบทสรุปความละอายและการไม่ทนต่อการทุจริตที่พวกเราได้เรียนรู้ ซึ่งความละอายคือความรู้สึกผิดและไม่สบายใจเมื่อตนเองทำสิ่งไม่ดี และการไม่ทนต่อการทุจริต คือการไม่ยอมรับ และไม่อยู่เฉยต่อพฤติกรรมทุจริตในทุกรูปแบบ ซึ่งอาจเริ่มจากการไม่ร่วมมือ ไม่สนับสนุน และไม่ทำตาม โดยคนไม่ทนต่อการทุจริตจะกล้าแสดงจุดยืนเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง
และการต่อต้านการทุจริตไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคม และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง
รางวัลสำหรับคนเก่งครับ เยี่ยมกันทุกคนเลย หากเป็นไปได้พวกเราอยากให้เพื่อนๆนำหลักต่างๆ ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเราจะได้สร้างสังคมไร้ซึ่งการทุจริตและสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น พวกเราหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ วันนี้พวกเราอยากจะพูดว่า
ลาก่อน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ